สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Intelligence กับผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับ เราทุกคนนั้นต้องลำบากตรากตรำในการทำงานเพื่อที่จะหาเงินมานะครับ เมื่อมีเงินมาแล้วคนส่วนใหญ่ก็มักจะนำเงินนั้นไปฝากกับธนาคารพาณิชย์ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป เงินฝากกับธนาคารพาณิชย์จะได้รับการคุ้มครองไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท และตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เงินฝากจะคุ้มครองไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท เพราะฉะนั้นเงินที่หามาได้ด้วยความยากลำบากต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ กองทุนรวมถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินที่น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ กองทุนรวมเลือกลงทุนได้อย่างไรกันบ้างวันนี้มาสอบถามกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มจัดการลงทุนของบลจ.บัวหลวงคุณเสกสรรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเรียนถามนะครับว่ากองทุนรวมเนี่ยลักษณะของมันเป็นยังไงมันแตกต่างจากการที่เราเอาเงินไปฝากกับธนาคารพาณิชย์ยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับกองทุนรวมก็คือการที่ฝาก มืออาชีพหรือว่าผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการไปทำอะไรให้อย่างหนึ่งคือว่าจ้างว่าว่ากันอย่างนั้นดีกว่าว่าจ้างให้เขาไปทำงานให้นั่นเองนะครับแต่การทำงานตรงเนี้ยคือการทำงานในเชิงของการลงทุนหาผลตอบแทน
ครับ อืม อืม
นะครับกองทุนรวมก็คือการระดมเงินจากบุคคลต่างๆหรือว่าบริษัทก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นรายย่อยและรวมเป็นเงินก้อนใหญ่และผู้จัดการกองทุนเขาก็จะเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนตามนโยบายที่ระบุไว้ของกองทุนรวมนั้นๆเพราะฉะนั้นกองทุนรวมมันไม่ใช่
อืม
Product ที่บอกว่ามีความเสี่ยงมากมีความเสี่ยงน้อยมีความเสี่ยงอะไรแต่กองทุนรวมถือเป็นตัวกลางที่จะพาคุณไปลงทุนอย่างความเสี่ยงต่างๆโอกาสรับผลตอบแทนต่างๆใน Product ต่างๆซึ่งผู้ลงทุนเองอาจจะไม่มีความสะดวกในการที่จะไปลงทุนด้วยตัวเองได้ครับ
อืมครับเพราะอย่างเช่นบางอย่างผมพูดถึงหุ้นกู้ที่บางอย่างต้องใช้เงิน ล้านหนึ่งบ้างแสนหนึ่งบ้างบางคนอาจจะมีเงินเพียงแค่หมื่นบาทก็สามารถที่จะไปลงทุนผ่านกองทุนรวมที่เขาไปลงทุนในพวกตราสารเหล่านี้ก็ได้
ได้ครับผมเอาง่ายๆเลยก็ได้ครับอย่างสมมุติว่าพันธบัตรรัฐบาลปกติเวลาเราลงทุนเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลมีพันธบัตรช่วยชาติพันธบัตรออมทรัพย์สิ่งที่เราเห็นภาพคือ
อืม
จะมีเจ้าคนของผู้ ผู้ลงทุนไปต่อคิวแล้วก็เข้าคิวซื้อใช่ไหมครับซึ่งพวกนี้จะเปิดเป็นช่วงๆแต่จริงๆแล้วพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเขามีขายอยู่ตลอดเวลาครับมีประมูลกันทุกอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นกองทุนรวมเรานี่แหละเราบอกว่าอ่าอย่างนี้เรารับหน้าที่จัดการให้
อืมครับ ครับ อืม อืม
คุณมาคุณมาซื้อกองทุนกับเราแล้วเราก็เอาลงเงินตรงเนี้ยไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลให้
อืม
จ่ายผลตอบแทนคืนให้คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายพวกค่าจัดการบริหารจัดการนิดหน่อยเนี่ยซึ่งซึ่งเรียกว่าน้อยมากนะครับแล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยจะคืนให้กับผู้ลงทุนถึงบอกว่ามันเป็นตัวกลางที่บางอย่างช่วยในสิ่งที่เราทำเองไม่ได้ครับ
อืม ครับ อืม อืมเพราะฉะนั้นในผมที่ผมพูดในตอนต้นของรายการว่ามีเงินมาแล้วในการฝากเงินกับธนาคารพาณิชย์เมื่อเทียบกับการนำเงินไปลงทุนแน่นอนที่ว่าความเสี่ยงคงต้องแตกต่างกันถูกต้องไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าการฝากเงินกับธนาคารพาณิชย์ยังไงก็แล้วแต่น่าจะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าเมื่อนำเงินไปใช้คำว่าลงทุน
อ่าใช่ครับ คืออย่างที่คุณธีรัตน์เรียนตอนต้นว่าตอนนี้มีพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากซึ่ง
อืม
บอกว่า สิบเอ็ด สิงหาเนี้ยเราจะเหลือคุ้มครองอยู่ ห้าสิบ ล้านต่อคนต่อธนาคาร
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วปีหน้าเราจะเหลือล้านเดียว อันนี้ทุกวันนี้เราบอกว่าเงินฝากที่เราอยู่ในธนาคาร กฎหมายนี่คุ้มครองให้เราดูแล
อืม
กฎหมายนี้ออกโดยใครโดยรัฐ โดยรัฐบาลก็เหมือนกับประเทศนี้เราฝากเงินไว้กับธนาคารเรามีความปลอดภัยเพราะรัฐคุ้มครองให้เรา
ครับ
ถูกไหมครับ ก็จะบอกว่าการลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งเป็นลงทุนในหุ้นกู้
อืม
ลงทุนในหุ้นในทองคำหรือในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆจะมีความเสี่ยงมากกว่าการฝากเงินเพราะรัฐบาลค้ำประกันอยู่ในปัจจุบัน
อืม อืม
อันนี้ใช่แต่ผมลองบอกว่าสมมุติว่าผ่าน สิบเอ็ด สิงหาปีหน้าไป
อืม
นะครับแล้วคุณลงทุนกับธนาคารเกินหนึ่งล้านบาทต่อธนาคารนะครับจริงๆแล้วการลงทุนในกองทุนรวมบางกองอาจจะมีความเสี่ยงต่ำกว่าก็ได้เช่นกองทุนที่เป็นกองทุนพันธบัตรรัฐบาล
อืม
นะครับคือตัวกองทุนรวมเนี่ยมันไม่ได้มีการันตีว่าเราจะจ่ายเงินคืนให้คุณแน่ๆโดยหลักการกฎหมายมันทำไม่ได้แต่เรารู้อยู่ว่าเงินของคุณเนี่ยเราพาไปลงทุนไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไว้เพราะฉะนั้นถ้าพันธบัตรรัฐบาลหรือเครดิตของประเทศเนี่ยไม่เจ๊งนะครับไม่เบี้ยวเราเราก็จ่ายเงินคุณได้ความเสี่ยงเนี้ยอาจจะต่ำกว่าธนาคารบางแห่งในอนาคต
ครับ อืม อืมอืมเพราะว่าถ้าเราเทียบกันแล้วว่าความนี่คือความเสี่ยงของรัฐถ้าเกิดการไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็เท่ากับว่าเรามั่นใจว่ารัฐบาลมีความสามารถในการชำระคืนเงินที่รัฐบาลกู้จากเราไปนั่นแหละ
ก็ได้นะครับอันนี้คือรูปแบบ ใช่ครับ
คืนเราซึ่งต้องถือว่ารัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่าการที่รัฐบาลจะไปดูแลสถาบันการเงินด้วยซ้ำถ้าเรามองถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากองทุนรวมเนี่ยเราเราเป็นตัวกลางคือผมพยายามจะย้ำว่าเราคือตัวกลางที่จะพาคุณไปลงทุนในสิ่งต่างๆกองทุนหุ้นเราก็นำเงินของคุณไปลงทุนหุ้นให้ตามนโยบายที่เราบอกคุณไว้ตั้งแต่ต้นนะ
อืม
กองทุนทองคำก็มีนะครับเราก็จะพาคุณไปลงทุนทองคำส่วนลงทุนวิธีไหนเราก็เขียนไว้ในนโยบายให้คุณทราบ
ครับ
กองทุนพันธบัตรรัฐบาลก็มีกองทุนผสมคือผสมหมายถึงว่าลงทุนทั้งหุ้นก็ได้ตราสารหนี้ก็ได้นะครับเงินฝากพันธบัตรก็ได้เราก็จะบอกไว้เพราะฉะนั้นกองทุนรวมจะเป็นตัวกลาง
อืม อืม อืม
กองตัวเป็นตัวกลางที่มีความเสี่ยงตามทรัพย์สินที่เราไปลงทุนและการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุน
อืม อืม
นะครับทีนี้คุณธีระได้ได้เอ่ยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเงินฝากกับกองทุนมันมีความเสี่ยงมากขึ้นไหมถ้าผมพูดในมุมปัจจุบันอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราฝากเงินกับธนาคารหลักการสำคัญคือนี่คือการออมใช่ไหมครับเราบอกว่าการออมคือการที่ทำยังไงก็ได้ให้รักษาเงินต้นมันไว้คงอยู่
ครับ อืม
การฝากธนาคารเป็นวิธีหนึ่งซึ่งใช้แล้วก็นิยมใช้มาก
อืม
นะครับหลักการคือเราบอกว่าเงินต้นคงอยู่นะนี่คือการออมได้ดอกเบี้ยก็ดีนะครับแต่ได้ดอกเบี้ยก็ดีทีนี้ดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่แต่ก่อนก่อนที่จะมีวิกฤตบ้านเราออมทรัพย์อยู่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากประจำสามเดือนหกเดือนนี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่า
แต่ปัจจุบันออมทรัพย์เหลืออยู่ จุดเจ็ดห้านะครับฝากประจำอยู่ประมาณ
ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
อืม
นั่นคือเราบอกว่าผลตอบแทนตรงเนี้ย มันไม่พอแล้วล่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าดูเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่ได้มันต่ำกว่าเงินเฟ้อก็เท่ากับว่าเอาเงินไปแช่ไว้ในธนาคารน่ะติดลบด้วยซ้ำ
ใช่ครับ คือค่าเงินที่เป็นตัวเลขมันไม่ลงหรอก
อืม
แต่มูลค่าที่แท้จริงของมันลดลง
อืม
ผมอยากจะคุยอย่างนี้มากกว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคลที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปหาเช้ากินค่ำหรือเราทำงานเก็บเงินอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เงินเฟ้อเนี่ย คุณไปดูตัวเลขเงินเฟ้อที่ทางการประกาศ คุณอาจจะไม่สะท้อนชีวิตจริงของคุณ
อืม
คุณลองผมลองถามว่าจริงๆแล้วอาหารการกินที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันสามมื้อนี่คือสิ่งที่เราต้องเจอเยอะที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้ว ข้าวจานหนึ่งเราไปร้านเราไปร้านอาหารซื้อข้าวจานหนึ่งเท่าไหร่
อืม
ปัจจุบันข้าวจานหนึ่งเท่าไหร่ ผมว่ามันไม่ใช่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์แน่มันสูงกว่านั้นเยอะมาก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคุณจำเป็นแล้วล่ะที่คุณต้องขยับจากการออมมาเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะครับ การลงทุนคือการทำยังไงก็ได้แสวงหาผลตอบแทนให้ได้มากกว่า ให้ได้มากกว่าการที่เราเก็บเงินไว้เฉยๆหรือจะให้ดีควรจะชนะเงินเฟ้อ
อืม อืม
ทีนี้จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกลงทุนในอะไร
อืม
ไปเล่นหุ้นเองก็ได้ ไปซื้อหุ้นกู้ก็ได้ ซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้ ซื้อสลากออมสิน ผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าเราต้องเพิ่มความเสี่ยงของเรานะครับ โดยที่แลกกับโอกาสรับผลตอบแทนที่เราจะเพิ่มขึ้นตรงนั้น
อืม
แล้วก็จำเป็นแล้วล่ะครับที่คนไทยเราต้องขยับแล้วก็เรียนรู้จากการออมมาโลกของการลงทุนครับ
อืมแสดงว่าตอนนี้เป็นเรื่องของทุกคนที่ควรจะต้องใส่ใจหาความรู้เกี่ยวกับการบริหารเงินที่ตัวเองหามาอย่างไรให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าการฝากเงินกับธนาคาร
ใช่ครับผมผมว่าทุกคนแหละครับทุกคนเนี่ยจำเป็นมันเป็นเรื่องที่บอกว่าบางคนบอกว่าคุณมีเงินเยอะนะครับคุณมีเงินเยอะอยู่แล้วสมมุติว่าคุณเกิดมาในครอบครัวมหาเศรษฐีสมมุติว่าแล้วคุณมีเงินเยอะมากมายที่คุณใช้ผมถามว่าคุณจะปล่อยเงินไว้ให้ค่ามันลดลงเรื่อยๆตามมูลค่าของเงินเฟ้อที่มันจะกินไปเรื่อยๆไหม
อืม อืม
หรือจริงๆคุณคิดว่าเฮ้ยเงินที่คุณเยอะเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำอะไรไปลงทุนหรือไปบริหารจัดการให้มันได้ดีขึ้น
อืม
การลงทุนไม่จำเป็นนะครับว่าหมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสที่จะสูญเสียเป็นศูนย์
อืม
เพราะว่ามันมีการลงทุนหลายแบบเหมือนกันอาทิเช่นผมบอกว่าผมพาคุณไปซื้อกองทุนตราสารหนี้ กองทุนตราสารหนี้เนี่ยผลตอบแทนอาจจะประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี นะครับแต่เทียบกับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ทำตรงนี้แล้วคุณไปอยู่ในบัญชีออมทรัพย์หรือคุณไปอยู่ฝากประจำคุณอาจจะได้แค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการขยับมายังโลกของการลงทุนแล้วเหมือนกันครับ
อืม อืมครับซึ่งถ้าฟังดูแล้วคือทุกคนเนี่ยควรจะต้องเริ่มหาช่องทางในการลงทุนกองทุนรวมก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราคุยในตอนต้นว่า เป็นคนที่นำเงินของท่านพาไปลงทุนให้โดยผ่านตัวกลางที่ไปลงทุนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วสนใจเอ๊ะจะเริ่มลงทุนบ้างเนี่ย การที่จะเดินไปบอกว่าเออผมอยากลงทุนน่ะทำยังไงครับ
เอ่อผมสโคปมาที่กองทุนรวมแล้วกันนะครับถ้าบอกว่าเราอยากจะลงทุนในกองทุนรวมเราจะต้องทำยังไงผมถามกลับเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณน้าหรือคุณพี่อยากจะลงทุนในกองทุนรวมต้องการอะไรครับ
อืม อืม
อ่าสมมุติเขาก็บอกว่า วันนี้มีเงินอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำยังไงมันแช่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ตลอดเลย
ครับ
ผมก็ถามกลับว่าโอเคในบัญชีออมทรัพย์อันนี้เป็นเงินเย็นหรือเปล่าครับหมายถึงว่าเป็นเงินที่ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาไปใช้อะไรจะไปส่งลูกเรียนต่อไหมอะไรไหมบอกอ๋อไม่ก็แช่ไว้เฉยๆผมบอกว่าอ่าถ้าแช่ไว้มันผิดตั้งแต่อยู่ออมทรัพย์แล้วล่ะทำไมไม่ขยับไปเงินฝากประจำสามเดือนถูกไหมครับเพราะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่าอย่างนี้เราก็บอกว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเงินก้อนนี้เป็นเงินที่คุณสามารถเอาไปลงทุนได้
อืม อืม
เย็นแค่ไหนหมายถึงว่าทิ้งไว้ได้นานแค่ไหนทิ้งไว้ได้สามปีห้าปีได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้อ่าถ้ารับความเสี่ยงได้กองทุนหุ้นเริ่มมีโอกาสแล้ว
อืม
ถูกไหมครับแต่จริงๆผมจะเริ่มต้นอย่างนี้มากกว่ากับคนที่มาถามผมว่าเอ้ยสนใจลงทุนจะทำอย่างไรผมบอกว่า คุณจัดชีวิตคุณจัดเงินของคุณเป็นสามก้อนหรือยัง เอาง่ายๆเลยสามก้อนแค่นั้นเองครับอย่างแรกบอกว่าเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคุณกันเงินอันนี้ไว้หรือยัง
อืม อืม
เพราะบางคนเนี่ย ได้เงินเดือนมามีเงินเดือนเยอะแค่ไหนก็ใส่ไว้ในบัญชีใช้จ่ายก็ใช้ไปถามว่าคุณเคยกันไหมครับว่าเดือนเดือนหนึ่งคุณคิดว่าคุณจะใช้เท่าไหร่